เงินเดือนข้าราชการออกวันไหนกันแน่ เรื่องนี้สำคัญกว่าที่คิด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่มันคือเรื่องของ ปากท้อง ของครอบครัวนับล้านทั่วประเทศ มาดูกันว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เงินเดือนข้าราชการเงินบำนาญเงินเดือนทหาร และค่าจ้างลูกจ้างจะเข้าบัญชีวันไหนกันบ้าง จะได้วางแผนการเงินกันให้แป๊ะๆกรุงเทพธุรกิจ อัปเดตข้อมูลล่าสุดจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังมาให้แล้ว เตรียมตัวเช็ควันเงินเข้าได้เลย เงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐจ่ายสองรอบ สำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่รอคอยเงินเดือนอย่าเพิ่งใจร้อน กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเงินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ชัดเจนแล้ว โดยแบ่งเป็นสองรอบเพื่อให้ทุกคนบริหารจัดการเงินได้คล่องตัวมากขึ้น รอบที่หนึ่ง เงินเข้าวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สอง เงินเข้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับเงินเดือนสองรอบนะ แล้วใครบ้างที่มีสิทธิ์เลือกรับเงินเดือนสองรอบ ต้องทำยังไงถึงจะได้เงินสองรอบ มาดูกัน อยากรับเงินเดือนสองรอบต้องทำยังไง นโยบายการจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบต่อเดือนเป็นสิทธิที่ข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถเลือกได้ตามความสมัครใจ โดยสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละหนึ่งครั้งในช่วงเวลาที่กำหนด ช่วงเวลาการยื่นเอกสาร วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด การยื่นความประสงค์นี้จะมีผลบังคับใช้สำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไป และนี่คือจุดที่หลายคนพลาด ถ้าไม่ได้ยื่นความประสงค์รับเงินเดือนสองรอบจะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และถ้าไม่ได้ยื่นเรื่องล่ะ ก็ไม่ต้องกังวล คุณก็จะยังได้รับเงินเดือนตามปกติ เพียงแต่จะได้รับในรอบที่สองของเดือนเท่านั้นเอง เงินบำนาญข้าราชการเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สูงอายุวางแผนการเงินได้เลย สำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่ได้รับเงินบำนาญรายเดือนกรมบัญชีกลางได้ประกาศวันจ่ายเงินบำนาญประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้แล้ว เงินบำนาญรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเข้าบัญชีวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเดือนทหารกองประจำการเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช็คสถานการณ์โอนเงิน เงินเดือนรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเข้าบัญชีวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรวจสอบสถานการณ์โอนได้เลย เงินเดือนรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดโอนวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ได้รับ สรุป เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีวันสำคัญทางการเงินที่ต้องจำหลายวันเลยทีเดียว ทั้งเงินเดือนข้าราชการเงินบำนาญและเงินเดือนทหารอย่าลืมเช็ควันเงินเข้าให้ดีจะได้วางแผนการใช้จ่ายได้อย่างราบรื่น คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นสองรอบเป็นประโยชน์จริงหรือไม่ หรือว่าควรจะจ่ายรอบเดียวเหมือนเดิม และถ้าคุณสามารถออกแบบระบบการจ่ายเงินเดือนข้าราชการได้คุณจะออกแบบอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย และถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆและคนในครอบครัวด้วยนะครับ